ครับจากหนุ่มโรงงาน channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราจะ พามาตีผึ้งป่า
นิ่ม
มิ้มนะครับภาษาอีสานเรียกว่ามิ้มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า นี่นะครับ
นี่ครบนี่ครบ
อุปกรณ์ นี้คือครบนะครับ จะให้ควันลมควันวันนี้นะครับ เอาแบบสุภาพวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะนี่วันนี้เรามีทีมงานเนี่ยป๋าดำครับป๋าดำเนี่ย ป๋าดำมาด้วยเบลนะครับ
สวัสดีครับ
ทุกครั้งเป็นตากล้องวันนี้นะครับ
เดี๋ยวจะขึ้น
เดี๋ยวจะขึ้นเองนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวลองติดตามดูว่า วิธีการเอาจะเป็นยังไงครับ ตีผึ้งตีมิ้มวันนี้ลองดูครับอ่ะโอเคครับไป
ปิดก่อน โอ้ไม่แล้วไม่
เห็นไหมไปเอาขึ้นเอาขึ้น ขึ้นเลยเอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆครับลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อย
เอามา เอาอันนี้มา เฮ้ยไม่ข้างล่าง นะ
ไปเอาควันขึ้นก่อนดิ
เฮ้ยถ่ายด้วยถ่ายด้วย เปียกเลย
เร็ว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 
ว้าว ตัดเลยตัดเลย
ติดไหม
ไม่ปิดตา
โอ้ยพึ่งหลังมาเลยเลย
ไม่ปิดตาขึ้นมา
ตัดเลยตัดเลย ตัดเลยตัดเลย ไม่ตัด แจ๋วแจ๋ว อ่ะตอนนี้ เป็นไงเบล เบาเบาเบา เบาครับเบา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 
ถ่ายชัดๆหน่อย ยา channel
มีกิ่งใหญ่ปะ
หัวน้ำหวาน
รักลังแบบไม่ออกเลยอ่ะ
ตัดกิ่งใหญ่เลย ควันหน่อยควันหน่อย ใกล้ขาดแล้ว ฮะ
หวานหยด
แตกกันดิ
อะไร
ขอกระมังหน่อย
หม้อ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  เอาหม้อมา เนี่ยมันไม่ต้อง เอาลงมา
จับดิ โย อ่ะรับหน่อยรับหน่อย รับดิไม่ใช่ไม่ควันไม่ต้องแล้ว
จะรับยังไงอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
แตกแล้วนะ
เอาลงมาเลย
พอควัน
โอ้ย เดี๋ยว ไปหน่อยเอาคบเพลิงไป อันนี้ไป หงายขึ้นนะไม่ต้องคว่ำลงนะ
EV ให้คุณมีทางเลือกในการชาร์จไฟได้อย่างสะดวก
โอ้ยรังใหญ่มาก
ชาร์จที่บ้านง่ายๆได้ทุกวัน
สบายเลยผม
แบตเตอรี่เต็มได้ภายใน 4 ชั่วโมง
ออกไหม
ให้คุณใช้รถได้ทุกวันอย่างมั่นใจ
อ่า
Outlander PHEV ชาร์จไฟได้ในขณะขับขี่
แล้วกินไงครับเนี่ยกินสดๆเลย
กินอย่างนี้เลยครับหวานอ่ะ
หรือวิ่ง แค่กดปุ่ม
หวาน
ทำให้คุณขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้า
เพิ่งเดือนห้า
ไม่เคยกิน
ได้ไกลมากยิ่งขึ้น
ลองชิม
ไม่ต้องกังวลกับระยะทาง
ลอง เพิ่งเดือนห้า
ตามไป
ยิ่งไปกว่านั้น Outlander PHEV ยังสามารถจ่ายไฟออกได้สูงสุด
ไม่ได้ แต่มดแดงไปเป็นมดแดงนี่
1,500 วัตต์
ขาเปียก ได้นั่นเอง
ให้คุณออกไปใช้ชีวิตที่บ้านอย่างสบายใจไม่ต้องกังวลกับการหาที่ชาร์จ
พี่ดำรออยู่พี่ดำรออยู่
New Mitsubishi Outlander PHEV
ช้อน
เริ่มนะครับพี่น้องครับ
อืม
อืม
เยี่ยม อ๋อเฮ้ย
อืม
ตัวมันดีว่ะ
อืม กินแค่นี้พอไหม